ไปไหนนะไปไหนนะ
อ๋อโอเค
สวัสดีค่ะ Santa พาเที่ยวนะคะ วันนี้จะพากันไปที่ตราดนะคะ ก็ทริปนี้เนี่ยจะ ไปกัน 3 วัน 2 คืนนะคะ พักที่ Centara Chann Talay Resort นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเจอชาว gang นะคะ Border Collie นะคะ ก็ไปกันหลายครอบครัวเลย มีพี่วิสกี้ พี่ชิโก้ พี่ไอติม แล้วก็น้องซันเดย์นะคะ แล้วก็มี นี่เจ้า Santa ตัวแสบ ไปด้วยนะคะ ก็ น่าจะวุ่นวายน่าดูก็มาดูความวุ่นวายของ gang Border Collie กันนะคะ โอเค เจอกันที่ร้านอาหารค่ะ ถึงแล้วนะคะ ครัวบ้านบ้าน by จำลอง เฮ้ยที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนอะ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน ดมดม ต้มยำข้นครักมากเลยครับ โอ้ยตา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 
อ่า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 อืมอืม อืมอืม
หัวหน้าไกด์ค่ะ หัวหน้าไกด์ค่ะ
ไข่ตุ๋นต้องรีบถ่าย
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เมื่อตะกี้นะคะ ครัวบ้านบ้านๆ by จำลองนะคะ ก็อาหารอร่อยมากเลย แล้วก็ เหมือนครั้งที่แล้วก็มากินแล้ว แล้วก็ติดใจรสชาติอาหารเนาะแล้วก็เหมือนใครได้ดูMasterChef เนาะก็ อาจจะ อยากกินก็ถ้าแวะมาระยองก็มากินได้นะคะ แล้วที่สำคัญคืออาหารราคาไม่แพงเลยอะแบบกินกัน 6 คนเมื่อกี้แบบ หมดไปยังไม่ถึง 2,000 เลยอะ ก็ ลองมากินกันดูได้นะคะครัวบ้านบ้าน by จำลองค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไป เข้าที่พักกันแล้วนะคะ ก็จากตัวเมืองระยองจากตรงนี้ไปถึงตราดเนี่ยก็ใช้เวลานานอยู่ น่าจะประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่พักจะเป็นยังไงนะคะ ก็อันนี้เรามาแวะปั๊มปตท.นะคะ ใหญ่หน่อยปั๊มนี้ก็ ให้ Santa ได้พัก มาฉี่มาแบบรีแลกซ์นิดนึงเนาะเพราะว่าเวลาน้องหมาเขานั่งรถก็เขาบางตัวก็จะมีความเครียด แล้วบางตัวอาจจะแบบมึนหัวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องให้เขาพักเหนื่อยบ้างนะคะ ประมาณสักชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงก็ต้องให้เขาพักแล้ว นะคะ ก็แวะปั๊มกัน ถึงแล้วจ้า ขับมาไกลมากเลย Centara Chann Talay Resort
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้ใจเต้นตุบตับตุบตับแล้วนะโอ้ตุบตับ ตุบตับตุบตับตุบตับ โอ้ตุบตับตุบตับใจเย็นใจเย็น เย็นเย็น
พาไปไหนนะ ไปไหนนะ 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 โอ้ ไปไหนนะ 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 ค่ะ ก็มาถึงห้องพักแล้วนะคะ อันนี้เป็นห้องพักของเราเนาะ ก็เป็นแบบ มีเป็นห้องแบบเหมือน living room เล็กๆเนาะ ให้ก็ไม่เล็กนะ ก็คือว่าหมาเหมอสามารถอยู่ได้ แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ นี่ซ้ายมือ ห้องน้ำก็เป็น มีส่วนแยกส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจนนะคะ แล้วก็ทางซ้ายมือนะคะเป็นห้องนอน ห้องนอนของเรา นี่ เท่านี้แล้วก็มีส่วนโต๊ะเขียนหนังสืออะไรนิดหน่อยวางของได้ ก็เดี๋ยวให้ Santa นอนกับเราในห้องนี้แหละ เนาะต้าเนาะ โอเคก็ห้องกว้างขวางมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีระเบียงข้างนอกนิดนึง แต่ว่าไม่ได้มีส่วน ที่ให้แบบกั้นหมาออกอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าคือคนก็สามารถแบบไปนั่งแบบเล่นได้อะไรอย่างนี้ เนาะ
เป็นไงครับ ได้ปลาไหมครับ <laughs> ได้ปลาไหมครับเนี่ย
รอแหอยู่
<laughs>
มันพันกันอย่างนี้เนี่ย
ว่าไง ว่าไงเราอะ
ขณะนี้เป็นเวลา 6:40 ทะเลทะเลทะเลจ้า ไปเดินทะเลกันจ้า เมื่อคืนดมกันแล้วไง ดมกันแล้วใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะครับ ใช่ป่ะครับ Santa <laughs> ไม่เอา ตัวผู้ไหมคะ อ๋อ นี่ก็ผู้เหมือนกัน เฮ้ยใครมา ใครมาวะฮะ ใครมาวะจ๊ะ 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 ใครมา ใครมา โอ้เรียบร้อย
ว่าไง ว่าไง
โอ้ทะเลแบบ เรียบมาก
น้ำ
น่าเล่นน้ำมากน้ำนิ่งแบบ ชายหาดที่นี่น้ำนิ่งมากเลยค่ะแล้วก็ ชายหาดค่อนข้างแบบสะอาดมากไม่ค่อยมีแบบเปลือกหอยหรือว่าแบบ พวก อะไรอะเศษขยะอะไรอย่างงี้เลยนะคือแบบ อาจจะด้วยความที่ห่างไกลผู้คนหรือเปล่า เลยทำให้แบบว่า หาดที่นี่แบบสะอาดมากเลยค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นส่วนของ โซน ทานอาหารนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ
อ๋อ Border Collie
เป็นสระน้ำ และณขณะนี้ Santa ผู้สนใจ กับสระว่ายน้ำ ต้า ไม่ลงนะลูกลงไม่ได้นะสระข้างหลังอ่ะ นี่มีภาพวาดหมาไทยหลังอานด้วย
ไว้
อ้าวใครครับเนี่ย
มาถ่ายตรงนี้เลยมีภาพหมาเลย
อ้าวใครครับเนี่ยอยากได้ไหม
ใช่ ก็กะว่าทำคลอดเสร็จแล้วก็ค่าถูพื้นค่ากระเป๋าในบ้าน
อืม อันนี้มาทานอาหารเช้ากันนะคะ อาหารเช้าก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะ ก็มีถุงมือให้ด้วย ข้าวต้ม อันนี้ก็เป็นออมเล็ตกับไข่ดาวนะคะ ก็สั่งได้ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกลายเครื่องดื่ม ซีเรียล ขนมปัง ค่ะ ตอนนี้เรากำลังมากินข้าวกลางวันกันนะคะ ที่บันยันการ์เด้นนะคะ รถเยอะมาก อันนี้จอดอ่ะ แม่ส้มเรียกซ้ายมือนี่ จอดหน้าฟอร์ดไปเลย จ้า โอ้โหหัวหน้าทัวร์ของแท้เด้อถ้าทางจะบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวไปดูอาหารว่าจะอร่อยหรือเปล่า
โอ้คิดถึงน้องซันเหรอจ๊ะ คิดถึงน้องซันเหรอจ๊ะโอ้
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เออเออไม่ไปเที่ยวแล้วยิ้มหวาน
ยิ้มเก่งยิ้มเก่ง เออดีแล้วแหละ
มาเที่ยวนี้
ยิ้มเก่งยิ้มเก่ง
เด็กๆชอบนะเนี่ย
ยิ้มเก่ง เข้ามาเข้าบ้าน เข้าบ้าน
ความมีความ เออ อ๋อ เฮ้ยเก่ง เฮ้ยเก่งเฮ้ยเก่งมากเลย เก่งมาก ใส่เลยแต่เหมือนหนาวนะเหมือนสั่นๆ <laughs> เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ตาเดินไปบนเรือดิลูก เฮ้ยขึ้นได้มั้ย เฮ้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ย เฮ้ยเก่งเว้ย ถ่ายภาพนิ่งเหรอ
ก็เดี๋ยวเช้าวันนี้เราจะพา Santa ไปว่ายน้ำนะคะที่ทะเลแต่ว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวที่ ห้องอาหารก่อน เนี่ยตรงนี้มีโซนถ่ายรูปด้วยนะ โอ้สนุกใช่ไหม เห่าเลยอะ สนุกใช่ไหมเห่าเลยอะ โอ้โห
ปลามันตัวใหญ่ไปหน่อยครับ
ตานี่ ตานี่
เดี๋ยว
ไปกันแม่เลย
ไปนั่งเรือ
ไปกันแม่เลย ไปกันแม่เลยไปกันแม่เลย เก่งมาก Santa มาแวะทาน อาหารกลางวันกับ กาแฟกับเค้กที่นี่นะคะ ชิมคาเฟ่ อ๋อร้านสวยงามมากเลยจ้า วิสกี้มาแล้ว วิสกี้มาแล้ว ชิโก้มาแล้ว อันนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว ทริปนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริป ไปตราดนะคะกับ gang Border Collie นะคะ ใครอยากดู Santa พาเที่ยวที่ไหนอีกก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย